สวัสดีจ้ามาแล้ว แกะกล่องฮะ แกะกล่อง ไม่ใช่ไปรษณีย์สิ แกะกล่องเคอรี่ครับผม จากคุณสิริโชคชื่นบานครับ ส่งจริงส่งเร็ว ติดต่อได้ครับ Facebook สิริโชคชื่นบาน อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย <laughs> โอ้โห เทปพี่เขาจะเหนียวไปไหน ครับ ครับ กว่าจะแกะได้ โอ้โห ครับ เกมนี้ ภาพสวยมากครับ เล่นสนุกมาก เป็นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างยาวครับผม ตัวนี้เป็นGame of the Year Edition นะฮะเขาจะมี ดาวน์โหลดคอนเทนต์มาให้ด้วย มาแบบซีลครับผม นี่ซีลมา มีปทด้วย มี โลโก้อนุญาตด้วย ฮะ Hitman Absolution ภาคล่าสุดของ Hitman ฮะ เนี่ยใส่ที่ล็อกมาด้วย โค้ดดาวน์โหลด ก็มี เอกสาร ก็คู่มือครับผม คู่มือก็เล่มบางหน่อย Hitman Absolution ครับ ของค่าย Square Enix DMC ครับผม ไม่ใช่รายการทีวีช่องธรรมะนะ เป็นDevil May Cry ครับผม ใส่ ที่กันล็อกมา โค้ดดาวน์โหลด ให้ในปกครับ แล้วก็ คู่มือ ก็เป็น Dragon Age Inquisition ครับผม จากค่าย BioWare นะครับ มี ดาวน์โหลดโค้ด Dragon Age NBA 2K13 Exclusive Produce by JC นะครับ เป็นของค่าย 2K เป็นเกมบาสครับผม ปี 2013 Resident Evil 5 Gold Edition Move ครับผม เป็นแบบที่เล่นกับ PlayStation Move ได้ เป็นแผ่นโซนหนึ่ง โซนหนึ่งอเมริกา มีคอนเทนต์อยู่ในแผ่นแล้ว Assassin's Creed 4 Black Flag ครับผม เป็นแบบ Day One Edition มี Exclusive Content แล้วก็คู่มือ Assassin's Creed 4 Black Flag Natural Doctrine เป็นเกม น่าจะแนว Action RPG นะครับ ซีลอยู่ นารูโตะชิปปุเดน Ultimate Ninja Storm 3 ครับผม มีแถมการ์ดด้วย มีแถมการ์ดด้วยนารูโตะ งอ การ์ดหักมาหนึ่งอัน มีโค้ดให้ด้วย แต่ไม่รู้จะใช้ไปแล้วหรือยัง แผ่นสวยงามฮะ เงา ไม่มีรอย Splinter Cell Blacklist ครับ Include DLC Battlefield 4 ครับผม ของค่าย DICE EA Fight Night Champion เกมต่อยมวย Kingdom of Amalur Reckoning ฮะ เป็น Action RPG FIFA 14 ครับผม เล่น Move ได้ด้วย GTA 4 เป็นแบบ Greatest Hits กล่องแดง โอ้โห มีแผนที่มาให้ด้วยกลางแล้วแบบโอ้โหใหญ่มาก แต่แผนที่เน่าไปนิดนึงฮะ แผนที่เน่านิดหน่อย Ultra Street Fighter 4 ครับผม โค้ดดาวน์โหลดจะอยู่ในปก คู่มือ นี่ฮะ แกะแพ็คได้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แผ่นครับผม เดี๋ยว ไว้คราวหน้าเรามา ดูคอลเลกชัน PS3 ของผมครับ สวัสดีครับ Jookkui ตะลุยเกม